สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับเมื่อประจำวันที่ 30 นะครับเดือน 1 2565 นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเมื่อวานนี้ก็ มี 2 กรณีนะครับก็คือว่าไม่ว่างนะครับเมื่อวานนี้ไม่ว่างกับฟังข้อมูลมาผิดนะครับก็คือว่า นึกว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามเมื่อวานนี้หยุดนะครับเนาะนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ลงแนวทางให้นะครับผมก็ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นข่าวจริงแล้วนะครับก็คือหยุดวันที่31นะครับ31ถึงวันที่3เนาะ เปิดอีกทีก็น่าจะเป็นวันที่4นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับถ้า ข่าวผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับพี่ๆ ก่อนไปเดือนใหม่เนาะก็ขอให้ปังๆเนาะนะครับวันนี้นะครับก่อนหยุดหลายวันนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ เด่นวิ่งรูดผมให้ไปที่เด่น2นะครับแล้วก็9นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับ ให้ไปที่9นะครับผมสำหรับศูนย์เม็ดเดียวนะครับเด่น2เด่น9วิ่งรูดที่9นะครับ9ก็จะมี90 91 92 93 94 95 96 97 98แล้วก็99นะครับผมเมื่อวานนี้ก็เบิ้ลนะครับเมื่อวานเนี่ย สำหรับหลักร้อยนะครับ หลักร้อย วันนี้ผมให้ไปที่6นะครับหลักร้อยนะครับให้ไปที่6นะครับก็จะเป็น692นะครับ695นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสลับนอยวันนี้เน้นไปที่นอยปกตินะครับผม แล้วก็ VIP นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ก็จะมี4คู่เช่นเคย4คู่หลักๆก็จะมี92 95นะครับ แล้วก็96 96แล้วก็ 90 นะครับผมส่วนที่ชอบนะครับ วันนี้ก็จะเป็น 692 นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็ฝากพี่ๆพิจารณาเนาะรับชมนะครับ ก่อนเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมแนวทางก็มีหลุดมีเข้าเนาะนะครับ วันนี้ก็ก่อนหยุดหลายวันนะครับ ก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับ รับทรัพย์กันปังๆ ทุกๆคนนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมหรือว่าว่างๆนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับพี่ๆ FC หรือว่า เพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะก็ถ้าไปหาช้าก็ตอบเมนช้าก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไม่ว่างจริงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไปทำ OT นะครับไปทำ OT รายอื่นเนาะนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ ทุกๆคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมกราบสวัสดีครับ